สิบ อันดับ perk ที่ใช้แล้วติดสถานะหมดกำลังจะมีอะไรบ้างไปดูกันในคลิปได้เลยครับผม อันดับที่ สิบ เอาชนะ เมื่อคุณได้รับอาการบาดเจ็บ คุณจะได้รับโบนัสวิ่งเร็วนานขึ้น สอง วินาที และติดสถานะหมดกำลัง สี่สิบ วินาที อันดับที่ เก้า ดังเปรี้ยงปร้าง หลังจากคุณใช้แผ่นไม้ stun ฆาตกรได้ คุณจะวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และจะติดสถานะหมดกำลัง ยี่สิบ วินาที อันดับที่ แปด ตัวประกอบ เมื่อ killer ยก sur ขึ้นบ่า perk ตัวประกอบจะทำงานนาน สิบ วินาที และเมื่อคุณออกตัววิ่ง คุณจะได้รับความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที และ perk นี้จะติดหมดกำลัง ยี่สิบ วินาที อันดับที่ เจ็ด อะดรีนาลีน perk นี้จะทำงานเมื่อ sur ปั่นไฟเสร็จแล้วหรือ killer ปิดประตูหลุม ถ้าคุณบาดเจ็บอยู่ perk นี้จะทำให้คุณหายเจ็บในทันที แล้วได้รับความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที แล้วติดหมดกำลัง สี่สิบ วินาที อันดับที่ หก วิ่งสุดกำลัง เมื่อคุณเริ่มวิ่ง คุณจะได้รับความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที และคุณจะติดสถานะหมดกำลัง สี่สิบ วินาที อันดับที่ ห้า ปะทะซึ่งหน้า เมื่อเราอยู่ในตู้เป็นเวลา สาม วินาที แล้วทำการโดดออกจากตู้เมื่อ killer เดินผ่าน จะทำให้ killer นั้นติด stun สาม วินาที และทำให้ติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา สี่สิบ วินาที อันดับที่ สี่ ศิลปะการละคร ขณะที่เรากำลังวิ่งอยู่แล้วเราทำการกดใช้ perk นี้จะทำให้ตัวละครเราเขย่งเท้า ศูนย์จุดห้า วินาที แล้วได้รับสถานะเร่งรีบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง วินาที และตามมาด้วยเอฟเฟกต์สุ่ม เช่น ปอดกันบัง สิบสอง วินาที ได้รับสถานะเร่งรีบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินาที กรีดร้องแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และได้ไอเทมพร้อมกับ add-on เมื่อใช้ perk นี้เสร็จแล้วจะติดสถานะหมดกำลัง สี่สิบ วินาที และ perk นี้ถ้าเจ็บอยู่จะไม่สามารถใช้งานได้อันดับที่ สาม การลงพื้นอย่างสมดุล เมื่อคุณโดดจากที่สูง แอนิเมชันการสะดุดจะลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเสียงที่เงียบขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้คุณได้รับความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที เมื่อใช้ perk นี้แล้วจะทำให้หมดกำลังเป็นเวลา สี่สิบ วินาที อันดับที่ สอง ปราดเปรียว หลังจากคุณกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง คุณจะได้รับสถานะเร่งรีบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที หลังจากใช้ perk นี้แล้วคุณจะติดสถานะหมดกำลัง สี่สิบ วินาที อันดับที่ หนึ่ง ตายยาก perk นี้จะสามารถใช้งานได้ต่อเมื่อคุณลงจากตะขอมา แล้วทำการกดต่อหน้า killer เพื่อให้ killer ตี แล้วติดสถานะทนทาน ศูนย์จุดห้า วินาที หลังจากใช้ perk นี้แล้วคุณจะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา สี่สิบ วินาที ปลอ perk นี้สามารถใช้ได้ สอง ครั้งต่อเกมเท่านั้น